สวัสดีครับผมปอนฮะ
สวัสดีค่ะ โฟมค่ะ
ใช่แล้วอยู่กับช่อง PondFom channel ฮะซึ่งวันนี้เนี่ยจากที่เราถามไปเป็นอาทิตย์แล้วนะเตง
ใช่แล้วค่ะ
เรื่อง Q&A
ใช่แล้ว
เพิ่งจะมีเวลาในการถ่ายแล้วก็ตัดเพราะว่าเวลาว่างของเราสองคนนะไม่ค่อยตรงกัน
คือจะบอกว่าเพื่อนๆถามมาเยอะมากทั้งในเฟซแล้วก็ใน YouTube เนาะคือแบบถามมาประมาณแบบเป็นพันเลยอะ
ถามว่าอะไรมีลูกยังเงี้ยหรอ อยากมีอยู่นะก็
<laughs>
Q&A ครับผมวันนี้จะมาตอบทุกคำถามที่เพื่อนๆอยากรู้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนตัวของเราหรือว่าเรื่องของ
ใช่ ค่ะ ใช่แล้ว
ตัว Channel ตัว YouTube ว่าคอนเทนต์เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมอ่ะมาคำถามแรก
ค่ะ พี่เจอกันที่ไหนแล้วก็ใครจีบใครก่อนคะ
ครั้งแรกใช่ไหม
ให้เต็งก่อน
ครั้งแรกเจอกันที่มหาลัยเพราะเราคบกันตั้งแต่มหาลัยนะต้องเจอกันที่มหาลัยนะเต้งเป็นคนมาจีบเขาก่อน
ใช่ เอ้ยไม่ใช่คืออ่ะเขาอ่ะเจอเต็งที่งานชาคิดที่เต็ง
<laughs> คืออะไรวะ
ไอเนี่ยละครอ่ะ
อ๋อ
อ่าของพี่ชาคิดแล้วก็เห็นเต็งครั้งแรก แล้วตอนนั้นอะคิดว่าแบบเต็งแม่งโคตรขี้เก๊กเลยว่ะ
จริงเหรอ
จริง
<laughs> ไม่อ๋องานครั้งแรกคือเป็นเหมือนโฆษณาฮะที่พี่ชาคิดเนี่ยจะมาเป็นแบบว่าเหมือนพรีเซนเตอร์ที่มหาลัยของเราซึ่งเขาก็แบบอยากได้นักแสดงสมทบเป็น
ใช่ ใช่
ของเด็กมหาลัย
อืมใช่เขาก็เป็นเหมือนกัน
คน cast อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คนแคปเหมือนกันแล้วก็เจอปอนอ่ะมาต่อคำถามที่สองเลยว่ะ
ก็เจอเต็ง ไม่ใครจีบใครก่อน
ไม่มันเป็นเพื่อนในเฟซกับปอนเออ
<laughs> เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนแต่ ไม่รู้มาก่อนเลย
เออไม่รู้จักมาก่อนแล้วคราวนี้โฟมอ่ะก็ทักไปถามเว้ย
มันก็เริ่มมีเม้นต์กันแหละใช่ไหมมันก็เริ่มมีเม้นต์โต้ตอบกันไปกันมา
ใช่ใช่ เออโต้ตอบกันไปคราวนี้แบบโฟมมาทักไปถามมันว่าเอ้ยพี่ใช่นักร้องวงแวมไหม
เออ
เออ อันนี้คือจุดเริ่มต้นเว้ย
โอเค ครับผมคำถามที่ต่อไป
มา พวกพี่อายุเท่าไหร่ครับคือพี่อายุ15ขวบค่ะ
สมอง
<laughs> เราเล่นพี่อายุ25ปี
<laughs>
ส่วนพี่ปอน
ใช่แก่กว่า3ปี
30ก็เป็น 30
ไม่ใช่แก่กว่าแค่3ปีตอนนี้เข้า28
อวัยวะใดที่ดึงดูดสายตาของกันและกัน
อ่าดึงดูดเหรอเรื่องอวัยวะเรื่องร่างกายใช่ไหม
อืม
ไม่มี
<laughs>
ไม่อันนี้จริงๆคือหน้าตาก็น่ารักเขาชอบคนหมวยๆอยู่แล้วเต็งก็ตอบโจทย์เรื่องความหมวยอันนี้ผมชอบความหมวยแล้วก็ส่วนมากดูนิสัยมากกว่าเต็งนิสัยดีไงเต็งดูแลเขาดีเขาดูเรื่องนิสัยเป็นหลัก
ได้ อืม นะ อื ม ใช่เหรอ
อืม
คือก่อนจะคบเนี่ยก็คือไม่ใช่นิสัยไงคือเจอกันครั้งแรก
ก็หมวยหมวยไงก็หมวยหมวยขาวๆก็ได้น่ารักดีแล้วก็พอคบนิสัยดีแบบเรื่องนิสัยเรื่องการดูแลเรื่องความเป็นแฟน
อืม
the best จริง
อื อ่ะส่วนโฟม
อืม
อ่ะคือเขาตอบโจทย์เรื่องสเปคเหมือนกันคือโฟมเป็นคนชอบแบบตี๋ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมตีตรงไหนเนี่ย
ก็โอเคโคตรตี๋นะไม่ใช่ดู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 นะคะ
หน้าอย่าง <laughs> หน้าอย่างไทยเลย อ่ะต่อไป
พวกพี่สูงเท่าไหร่ครับ
วิสูงเท่าไหร่ผมสูง178 108ถึง180ประมาณนี้
ต้องเกริ่นก่อน
อืม
<laughs> เป็นผู้หญิงตัวเล็กก็คือร้อยประมาณ155
เคยเห็นตอม่อไอ้ตังมอเตอร์เวย์หรือทางด่วนไอ้แบบเสาหลักกิโลอ่ะ
คือเต้ง
อ่ะต่อไป
อ่ะ คุณปอนกับคุณโฟมแต่งงานหรือว่ามั่นกันหรือยังครับ
เรื่องถ้าเรื่องแต่งยังฮะแต่ถ้ามั่นเนี่ยมั่นแล้วเพราะว่าการที่จะเอาโฟมมาทำเรื่อง
อืม
channel หรือทำอะไรด้วยกันมันก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งกันละกันนะครับผมเลยต้อง
อืม
วิถีลูกผู้ชายถ้าให้ทางบ้านเขาไม่น่าเกลียด
อืม
ก็มั่นก่อน
อ่ะต่อไปเลยค่ะพี่โฟมกับพี่ปอนจะแต่งงานกันตอนไหนคะ
ตอนมีตังค์นะฮะตอนนี้ก็เก็บตังค์อยู่ไปเรื่อยๆพอมีตังค์มีหลักฐานที่ดีก็แต่งงานมีลูก
อ่า สินสอดประมาณล้านสองล้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ฮะคนอื่นถูกกว่านี้อีกนะแต่งคนอื่นดีกว่า
ทั้งชีวิต <laughs> อะไร
<laughs> หยอกหยอกหยอก
อ่ะต่อไปตอนนี้พี่พักอยู่ที่ไหนคะแล้วก็เรียนอยู่หรือเปล่า
<laughs> ตอนนี้จบกันแล้ว
จบกันแล้วใช่
Okay.
ไม่หมายถึงเราจบกันแล้ว
พี่ เออโอเค
<laughs>
คือเราสองคนอยู่กรุงเทพอยู่กทมนี่อยู่มีนบุรีโฟมอยู่ดินแดงอยู่ใกล้อนุสาวรีย์
ดินแดง อืม
อ่ะคบกันมากี่ปีแล้วแล้วจะวางแผนสร้างครอบครัวตอนไหนคะ
คบกันมา5 ปีเข้าปีที่6วางแผนก็วางแผนแหละจริงๆคือคบกันเราคบใครเราก็ไม่ได้คบกันเล่นๆหรอกใช่ป่ะก็คือวาง่แผนกันตั้งนานแล้วแหละว่าอยากจะมีครอบครัวด้วยกันคือเราคบกันด้วยความจริงใจและจริงจังนะฮะก็คือจะคบกันไปเรื่อยๆเราพร้อมก่อนซึ่งผมอยากมีลูกเร็วๆคือกะไม่ต้องมีงานแต่งก็ได้แล้วก็คือแบบจดทะเบียนสมเรียน
อืม ใช อืม ใช่ แต่รอพร้อมก่อนคบเรื่อยๆไม่ได้ มันไม่ได้ทุกอย่างมันต้องมีพิธีอะไรอย่างงี้
ก็จดทะเบียนสมรสก่อนไง
คือเอาลูกเขามาก็ต้องมีแบบจัดงานอะไรอย่างงี้ก่อน
อืมเนี่ยก็มันเลยเป็นความเห็นที่ไม่ตรงกัน <laughs> อ่ะ
เอออ่ะเปลี่ยนพอละพอละ อ่ะต่อไปอะไรที่ทำให้พี่ๆรักกันนานขนาดนี้คะแบบว่าคนนี้คือ the best เลยแล้วเมื่อไหร่จะมีเบบี
อันนี้ผมว่าแต่ละคนนะมันจะไม่เหมือนกันหรอกแต่ละช่วงอายุนะฮะตัวปอนเองเนี่ยก็คือเราคบใครกันมาสักระยะหนึ่งหรือว่าแบบช่วงวัยรุ่นมันจะแบบวัยรุ่นมันไม่ได้คิดถึงอนาคตไง
ใช
คบกัน่แบบด้วยความชอบด้วยความเสน่หาแต่ว่าพอคบกันไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะ ผูกพัน พอช่วงอายุหนึ่งเนี่ยมันจะรู้สึกว่าอิ่มตัวแล้วอะคือเราไม่ต้องการหาใครใหม่ก็อีกอย่างถ้าพูดถึงว่าความ the best อันนี้ในตัวเขาจริงๆนะก็คือเต็งอะคือแบบดูแลเขาดีดีแบบดีมากๆซึ่งเขา
อืม
ว่ามันก็ดีที่สุดแล้วคือไม่
ไม่ร้องไห้แล้วเนี่ย
<laughs> ไม่รู้จะไปหาใครใหม่ทำไมไง
อืม
คือไปหาคนอื่นใหม่มันก็ไม่รู้จะดีแบบนี้อีกไหม
ส่วนตัวเขาอ่ะเขาเป็นคนที่แบบเขารักใครแล้วเขารักนานไงแต่ว่าคือไม่มีผู้ชายคนไหนเว้ยที่แบบทนเขาได้เขาบอกว่าเขาแบบดีเกินไปอะไรเงี้ยคืออะไรวะ
อืม ทำไมอ่ะ ดีเกินไป
มันใช่เหตุผลปะวะเราอุตส่าห์แบบดูแลดีขนาดเนี้ย
อืมก็มันก็แล้วแต่ไงแต่ว่าอันนี้มันก็ผ่านกันมา6
เอออะ อืม
ปีแล้วโอเค อ่ะคำถามต่อไปฮะ
อ่ะ เคยทะเลาะกันจนถึงขั้นต้องเลิกกันไหมคะและทะเลาะกันเรื่องอะไรจะบอกว่า
ถึงเลิกกันไหม
ส่วนมากทะเลาะกันก็ไม่ค่อยทะเลาะกันแรงเนาะ
ไม่แรงเลย
ส่วนมาก ทะเลาะกันเรื่องแบบจิกจิกจอกจอกแล้วคราวนี้ปอนเนี่ยชอบงอนนางเป็นคนขี้งอนมากเลยเว้ยนางเป็นผู้ชายที่แบบขี้งอนมากแล้วคือง้อยากมากคือแบบนางงอนแบบข้ามวัน
ใช่ ไลน์ไม่ตอบเฟซไม่รับ
ข้ามวันข้ามคืน
โทรไม่รับ
เฮ้ยมันเป็นผู้หญิงปะวะ เฮ้ยจริงๆ
<laughs> บางทีปิดเครื่องหนีไปเลย
เฮ้ย
ไม่การทะเลาะกันเขาไม่ค่อยอยากจะพูดคุย
มันไม่ใช่เว้ยการทะเลาะกันอ่ะคือเราต้องใช้เหตุผลในการคุยกันก่อน
แต่สำหรับเขาบางที
มันไม่ใช่เว้ย <laughs> คือ
<laughs> เนี่ยจะทะเลาะกันตรงเนี้ย
ไม่คือเขาเป็นคนที่แบบว่าชอบทักหาตัวเองใช่ไหมคือบางทีเขาก็ไม่รู้ว่า
โกรธเรื่องอะไรอะไรยังไง
โกรธเรื่องอะไรอะไรอย่างงี้เขาจะจู้จี้ไปหรือเปล่าแต่ว่าคือเขาอ่ะเป็นคนที่ต้องใช้เหตุผลไง
ครับ
คือไม่ใช่อยู่ๆมาปิดเครื่องไม่ใช่มาแบบงอนพองอนใช่ไหมนางชอบเปลี่ยนสรรพนามเว้ยเป็น
<laughs> สรรพนาม
อะไรก็เรื่องของคุณสิ
<laughs> เออ
ก็เรื่องของผมอะไรอย่างเงี้ยคือต้องเปลี่ยนเหรอเป็นละครเหรอดูละครมากไปว่าเตง
<laughs> ไม่แต่สำหรับผมสำหรับเขาเนี่ย <laughs> ไม่ผมนี่คือหมายถึงคุยกับ
<laughs> นะผม อ๋อ
เพื่อนๆไง
อืม
ก็คือสำหรับเขาเนี่ยคือที่เงียบไปบางทีอ่ะด้วยความที่อารมณ์เขาก็รุนแรงคือความใจร้อนด้วยใช่ไหมเลยไม่อยากที่แบบมาต่อล้อต่อเถียงยิ่งพูดยิ่งเดี๋ยวมันยิ่งทะเลาะเงียบไปเลยจนกว่าอารมณ์มันจะเย็นอยู่คนเดียวไปก่อนแล้วก็พอ
Okay.
อืม
มันอารมณ์ดีก็กลับมาเหมือนเดิมถูกปะล่ะเห็นปะเขาอารมณ์ดี
แต่ คือกว่าจะกลับมาเหมือนเดิมอ่ะคือข้ามวันข้ามคืนเว้ย
เออมันก็ข้ามวันข้ามคืนแหละ
คือล่าสุดนี่ประมาณ 2-3 วันน่ะคืออันนี้มันเวอร์ไปไง
<laughs> งองแงงด้วย
เต้งอะงงแงง
<laughs> เรื่อง channel เนี่ยแหละ
<laughs> มาต่อดีกว่าพี่เริ่มทำคลิปกันตอนไหนครับขอนะพี่
อ๋อเนี่ยขอนะพี่คืออยากรู้จริงๆใช่ไหมทำคลิปตอนไหนคือเราเริ่มตั้งแต่ต้นปี
ใช่ ต้นปีแล้วก็เราก็หายไปเลยเนาะเพราะว่าเจอโควิดแล้วก็แบบการงานด้วยอะเนาะ
โควิดด้วย ช่วงโควิดนี่คือเราไม่เจอกันเลยนะ3 เดือน
เราไม่เจอกัน 4 เดือน4 เดือนกว่าคือโฟมกับปอเริ่มทำคลิปจริงจังอะประมาณเดือนไหนวะกรกฎา
4 เดือน กลางปีนะนั่นแหละเดือน 7
ใช่
Okay.
เดือน6ประมาณนั้นเพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะฮะเรามั่นกันจริงก็จริงนะฮะก็ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันมันจะมาอยู่กันก็
ใช่เพิ่งทำมา 2-3 เดือนจริงจัง ใช่ค่ะ ใช่ อืม
สัปดาห์นึงเจอกันประมาณ2วัน
ใช่ค่ะเพราะว่าโฟมก็มีงานของโฟมไงปอนก็มีงานของปอน
ช่วงคบกันประมาณ4 ปีแรกนี่สัปดาห์ละครั้ง52สัปดาห์ต่อปีก็เจอกันแค่52ครั้งอ่ะ
เดือน ใช่
น้อยมากๆอ่ะแล้วเราอยู่กันมายาวนานก็ถือว่าโอเคนะ
พี่ beatbox เป็นไหมครับสอน ไหนครับพี่ปอน
<laughs> ไม่ได้จริงๆ
คำถามนี้สุดยอดเลยอะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ใช่สาย beatbox ไม่ใช่สายแรปอะไรทั้งนั้นเลย
พี่ทั้งสองเคยมีอะไรกันหรือเปล่าครับขอจริงจัง
ก็ธรรมชาติ6จะ6ปีแล้วมันก็ต้องมีบ้างนะฮะ
มันก็ต้องมีบ้างใช่ พี่เคยกินข้าวไหมครับ
<laughs> ให้พี่กินเหรอครับ ก็กินข้าวธรรมดา
อนาคตอยากมีลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิง และจะตั้งชื่อว่าอะไรครับ นี่ปอนอยากตอบ
เข้าทางผมเลยอยากให้เป็นผู้หญิง
ตั้งชื่อว่าอะไร
ตั้งชื่อน้องปลายปลายมีรอเรือก็ได้หรือไม่มีก็ได้
คล้องอะไรกับโฟมอ่ะ
ไม่ของหรอกก็ปอปลาเหมือนเขาไงเขาปังปอนใช่ไหมน้องปลายน้องปลายฟ้าน้องปลายฝน
น้องปลายคือเขาว่ายังไงก็ได้เว้ยแต่ว่าถ้ามีลูกผู้หญิงก็ดีเพราะว่ามันจับแต่งตัวได้ง่ายมันไม่ได้
เอาชื่ออยากรู้
เขายังไม่ได้ตั้งอ่ะ
อ๋อมันตอนนั้นมีชื่อที่คิดไว้คือน้องปายกับน้องฟอนต์
น้องฟอนต์น้องฟอนต์
น้องฟอนต์
ใช่ ของพี่ปอนใหญ่กี่นิ้วครับ
โอ้โหอย่างนี้เลยนะเตง
<laughs> นี่ก็เวอร์ไป
<laughs> จะมากะอะไรเรา <laughs> บอกไม่ได้
ผู้ชายหน้าเหมือนปังปอนอัครวุฒิใช่พี่ชีต้าไหมคะคือจะบอกว่ามีคนถามมาเยอะมากใช่ไหม
เออ
เวลาคนขอถ่ายรูปก็คิดว่าเป็นปังปอน
หน้าคล้าย แกมมี่ใช่ไหมอัคราวุธอะไรเนี่ย
เออ ใช่ความจริงคือ
เออ คือปังปอนแวมอดีตแล้วกันปังปอนแวมคือตอนนี้วงแวมมันก็แยกทางกันไปหมดแล้วแต่ไม่ใช่ปังปอนนั้น
แล้วความสูงเท่ากันด้วย
จริงเหรอ
ใช่เขาไปดูมาแล้ว
ปลื้มปิติเลยนะนี่ถ้ามีโอกาสได้อยู่ข้างๆกันเนี่ยแล้วถ่ายรูปคู่กันนะจะเป็น
ปลื้ม เออ ใช่นี่ก็จะเอาปังปอนมาอยู่ข้างๆตรงนี้อ่ะ
จะถือ หรอไม่เขาไปอยู่กันสองคนพอแล้วเต็งไม่ต้องยุ่ง
ไม่ได้ มา
<laughs> ก็ถือว่าหน้าคล้ายฮะมีแต่คนบอกคำถามต่อไป
Okay.
อีกคำถามหนึ่งคำถามสุดท้ายเนาะที่บอกว่าเราสองคนน่ะเคยนอกใจกันไหมคือคบกันนานขนาดนี้แล้วอ่ะ
6 ปี
เนี่ยเขาเราฟังคำตอบจากเตงเนี่ย
ก็ไม่เคยนะ ทำไมอ่ะไม่มี
มองตาเขา
แล้วจะรู้ใจ <laughs> ไม่เคยมีนะปัญหาเรื่องนี้ส่วนมาก
หรอ มีแค่บอกว่าแบบสองผู้หญิงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ส่องตามแบบว่าเน็ตไอดอลไง
แต่ ไม่รู้ไงว่านางคิดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเขาหรอเคยไม่เคย <laughs> เฮ้ยเขาไม่เคยนอกใจแตงแต่ก็รู้อยู่แล้วอะไรเกี่ยวกับผู้ชายไม่มีแค่แบบว่ามองอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่มีฮะไม่เคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้นในการทะเลาะหรือว่า6ปีไม่เคยมีเลย
<laughs> ไม่ ใช่ อืม
โอเคก็ประมาณนี้เนาะในการที่เป็นคำถามที่ถามกันเข้ามาเดี๋ยวโอกาสหน้าเราถ้ามีโอกาสที่จะมาไลฟ์สด
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยแล้วก็มีแต่คนบอกว่าอยากฟังเสียงพี่โฟมร้องเพลงเดี๋ยวครั้งหน้าดีกว่าครั้งไลฟ์สดเลยเดี๋ยวเอากีตาร์มานั่งดีดกันด้วย
อือหือ โอเคถ้าคลิปนี้มีแบบคนตอบรับมาเยอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวอาจจะมี EP 2ก็ได้
มานั่งพูดคุยกันน่ะเหรอ
Okay.
ใช่
โอเคได้ไม่มีพูดคุยอะไรละโอเคก็ประมาณนี้ฮะสำหรับเพื่อนๆนะฮะใครที่ดูช่อง
<laughs>
PondFom channel หรือว่าทางตัวเพจนะฮะเป็นแฟนเขา
แฟนเขาตาติ
ใช่แล้วฝากด้วยแล้วกันครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามพวกเราครับเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยเราก็
ใช่ค่ะ
จะทำคอนเทนต์สนุกๆอย่างเงี้ยแหละมีการแกล้งมีการเที่ยวมีการพาแฟนไปกินเกี่ยวกับแฟนนี่แหละทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ หรือว่าอยากจะแบบให้พวกเราทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถแนะนำกันได้เลย
เสนอมาแล้วกันนะฮะเผื่อคอนเทนต์ถ้าแกล้งหรือว่าอยากให้พาไปเที่ยวไหนหรือว่าใครมีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆก็แนะนำมาได้เพราะพวกเราอยากไปเที่ยวกันอยู่แล้ว
ใช่ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็หมดละ Q&A ของเรา
ค่ะ
จบลงเพียงเท่านี้เนาะ ไม่พูดต่อหน่อยอะ
<laughs>
<laughs> โอเคลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับบ๊าย
อ่ะ
อืม